สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง สนับสนุนโดย ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ
สวัสดีครับต้อนรับสู่รายการ Siamsport เจาะประเด็นนะครับ วันนี้วันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อยู่กับเรา สาม คนครับ ผมปีเตอร์โบ๊ทเจาะลึกเชลซีครับ
โค้ชแอคทันข่าวลิเวอร์พูลครับ
และการตัวหน้าล่าข่าวแมนยูครับ
เช่นเคยนะครับเจาะประเด็นของเราจะมาคุยประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศนะครับ
มา
ซึ่งชั่วโมงนี้คนที่ร้อนแรงที่สุดนะครับ ต้องยกให้กับคริสเตียโนโรนัลโด
อืม
เราจะมาวิเคราะห์กันนะครับว่าหลังจากที่ ซี อาร์ เซเว่น ขอทำเรื่องย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยซึ่งเราก็ยังไม่รู้นะว่าจะได้ย้ายหรือเปล่า แต่ถ้าได้ย้ายขึ้นมาทีมไหนดูจะเป็นสถานีต่อไปที่เหมาะสมแล้วก็มีความเป็นไปได้กับโรนัลโด เดี๋ยววันนี้เรามาวิเคราะห์กันนะครับ
ครับ
ครับ
แต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราก่อนเลยครับ เริ่มจากน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างนั่นเองครับ
ถูกต้องครับมากกว่ากีฬาคือน้ำใจในกีฬานะครับจากบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนผู้ผลิตและจัดจำหน่ายน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างขวดนี้นะครับกาโตน่าดื่มโชว์สักหน่อยขออนุญาตถอด
อืม
face shield สักนิดหนึ่งนะครับ
ขอคำว่า
นี่
อยู่ต่อเลยได้ไหม
อยู่ต่อเลยได้ไหมมาเป็นเพลงโอ้โหวันนี้
จงปล่อยฉัน
เฮ้ย นี่คือเพลงไหน
เดเดโทสเปกไง
อ๋อโอ้ไปสองวงเลยนะวันนี้นะครับ
ใช่ <laughs>
อ่าโอเคแล้วก็อีกเจ้าหนึ่งก็คือทางของ K-Bank ธนาคารกสิกรไทยนะครับที่มาพร้อมกับบริการบนมือถือแอปพลิเคชัน
ครับ อืม
K Plus นั่นเองนะครับให้คุณได้ทำธุรกรรมทางการเงินสะดวกสบายไม่มีค่าธรรมเนียมก็อย่าลืมโหลดมาใช้งานกันนะครับ
ครับผมอ่ะสิ่งแรกที่เราจะไปคุยกันก็คือมาเกริ่นด้วยข่าวของโรนัลโดกับแมนยูก่อนแล้วกันนะครับข่าวนี้มันโผล่มานะครับประมาณวันศุกร์วันเสาร์ที่ผ่าน
อืม
ใช่ครับ
มานะครับตอนแรกเนี่ยก็มาจากนักข่าวที่เรายังตั้งข้อสงสัยอยู่ว่าแม่นหรือเปล่าแต่ว่าในภายหลังตอนดึกๆของคืนวันศุกร์เนี่ยโอ้โหพวก tier หนึ่งมากันครบนะฮะเดวิดออนสตีนไซมอนสโตนเช่นเดียวกับดันแคนคาสเซิลที่ปกติจะแบบแปลกๆหน่อยแต่คนนี้เขาแม่นจริงเราก็ต้องให้เครดิตเขา
ใช่
ใช่ครับให้เครดิต
เหมือนกัน
ใช่
นะฮะเขาบอกเองเลยว่าคริสเตียโนโรนัลโดนะครับได้แจ้งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับว่าต้องการย้ายออกจากสโมสรถ้ามีข้อเสนอที่เหมาะสมยื่นเข้ามา
เลย อืม
สาเหตุหลักๆนะครับก็คือเจ้าตัวอยากเล่นใน ยูเอฟ่า Champions League นะครับเพราะว่าทุกวันนี้ลงเล่นมา สิบเก้า ซีซั่นติดต่อกันแต่ว่าฤดูกาลหน้ากับทัพปีศาจแดงเนี่ยจะไม่ได้เล่นอันนี้คือเหตุผลหลักๆเลยแต่ก็มีนักข่าวท่านอื่นๆนะครับอย่างเช่นฟาบริซิโอโรมาโนบอกว่านอกเหนือจากอยากเล่น
ครับ
ยู ซี แอล แล้วเนี่ยเหมือนกับโรนัลโดเป็นการส่งสัญญาณบอกด้วยว่าซื้อสักที
เออ
เออถ้าไม่ซื้อเนี่ยไปดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นหลังจากนี้เดี๋ยวต้องมาดูกันครับว่าทางแมนยูเขาจะเอายังไงเพราะว่ากระแสล่าสุดจากเทเลกราฟบอกว่าแมนยูเตรียมใช้ไม้แข็งทุกวิถีทางในการรั้งโรนัลโดซึ่งวันนี้วันจันทร์เนี่ยเดี๋ยวโรนัลโดจะกลับมาซ้อม
อืม
pre-season จะคุยอนาคตกันด้วยนะครับว่าสุดท้ายจะลงเอยยังไงแต่เราไปดูกันดีกว่าว่าสมมุตินะครับท่านผู้ชมถ้าย้ายขึ้นมา ทีมไหนเป็นทีมเต็งนะครับอ่ะไปดูตัวเต็งกันหน่อยจากบ่อนรับพนันถูกกฎหมาย
อืม
จริงๆเต็งหนึ่งที่เขาให้เนี่ยยังเป็นอยู่แมนยูต่อนะ
ครับ
นะครับเป็นเต็งหนึ่งเลย แต่ถ้าย้ายขึ้นมานะครับทีมที่ทางบ่อนรับพนันถูกกฎหมายมองว่ามีโอกาสมากที่สุดก็คือบาเยิร์นมิวนิก
อืม
รองลงมาเป็นเชลซีนะครับส่วนปารีสแซงต์แชร์กแมงกับเรอัลมาดริดต้นสังกัดเก่าของโรนัลโดเนี่ยเท่ากัน แล้วก็เต็งต่อมาก็คือ
อืม
อาร์ เอส โรม่านั่นเองแต่ว่าใน list เนี้ยไม่มีนาโปลีนะ
เออ
แม้ว่าพวกนักข่าว
อ่า
tier หนึ่งจะบอกว่านาโปลีเป็นอีกทีมที่ให้ความสนใจ
ใช่ นาโปลีจะอยู่ถัดลงมาประมาณเต็งหกเต็งเจ็ดแถวๆ
อืม
อืม
นั้นนะครับครับ
แต่ก็มีข่าวกันจริงจังนะนาโปลี เพราะว่าพวกเขาก็มีโควต้า
ใช่
ยู ซี แอล ในมือด้วย
นั่นน่ะสิ
อือฮึ
นะครับอ่ะมาดูทีละกรณีไปนะครับ มาเริ่มที่เรื่องของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อน ถ้าเกิดโอกาสจะย้ายไปไหนเทียบกันแมนยูน่าจะอยู่ต่อมากที่สุด
มีโอกาสอยู่ต่อมากกว่าใช่ไหม
ใช่นะครับ ก็กรณีนี้ยังถูกมองว่าเป็นไปได้มากสุดนะครับ แม้ว่าโรนัลโดจะบอกถึงความต้องการชัดเจน แต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังมีสัญญากับนักเตะอีก หนึ่ง ปีนะครับ
อืม
และพวกเขาก็รู้ดีว่าการหาตัวแทน ซี อาร์ เซเว่น เนี่ยมันคงไม่ง่ายนะฮะในช่วงตลาดกลางๆแบบนี้แล้วด้วย
ใช่
ไม่ว่าจะเพราะว่าเรื่องฝีเท้าระดับนี้นะครับ การตลาดมันก็ค่อนข้างยากแล้ว ก่อนหน้านี้อาจจะมีข่าวกับดาร์วินนูนเยส สนใจจริงๆนะโค้ชแอ๊ก แต่สุดท้ายแมนยูรู้สึกว่าวางใจกับโดมากกว่า
สนใจจริง
โดน่าจะอยู่ต่อ
อืม
นูนเยสมาเป็นส่วนสำรองก็เลยคิดว่าอ่ะปล่อยดีลนูนเยสไป แล้วก็ไปจบกับลิเวอร์พูลใช่ไหมครับ
คือเดินเกียร์ตอนนั้นอะเดินเดินประมาณนึงแต่ไม่ได้แบบเหยียบสุด
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ เพราะว่าอย่างที่ผมเคยบอกไว้ว่า ผมว่าโรนัลโดก็เป็นตัวหลักของแมนยูอยู่แล้วฤดูกาลหน้าภายใต้เทนฮากและแมนยูก็วางใจกับเรื่องนี้
อืม
อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดจะไปหาคนอื่นเนี่ย ราคาน่าจะเกินโดไปไกลแน่นอนอะถ้าเกิดซื้อตอนนี้
ใช่ ถ้าจะเอาตัวที่มันโหดๆหน่อยอ่ะเรายกตัวอย่างแฮร์รี่เคนนี่ก็ราคาเกินโดไปแล้วเพราะอายุน้อยกว่า
เกินหลายเท่าด้วย
ใช่ เพราะฉะนั้นอืม
หรือว่าจะอย่างอะไรนะของไลซิกอ่ะ
เอ็นคุณครู
อ่าไอ้คุณครูผมว่าราคาก็เจ็ดสิบล้านน่าจะค่าตัวเกิน
ต่อสัญญาแล้วด้วยคนนั้น
เออ
เพราะฉะนั้นง่ายสุดคือลังโดเอาไว้นะครับกับค่าเหนื่อยที่ก็จ่ายอยู่เยอะมากๆอยู่แล้ว ห้าแสน กว่าปอนด์ต่อสัปดาห์
อืม
ซึ่งข่าวล่าสุดเนี่ยผมคิดว่าแมนยูส่ง brief ให้กับนักข่าวแล้ว โดยเฉพาะคุณเอ็นวิเทลที่เป็นนักข่าวของเทเลกราฟก็บอกว่าแมนยูไม่คิดจะขาย
อืม
โรนัลโด not for sale นะครับแล้วก็พร้อมจะใช้ไม้แข็งหรือว่า hardball เนี่ยในการรั้งให้โรนัลโดอยู่ต่อ ไม่รู้ว่าจะเป็นในมุมไหนก็ตามนะ เจรจาให้เทนฮากไปคุยจะทำอะไรก็ตามแต่ยังไงก็อยากจะรั้งโรนัลโดเอาไว้กับทีมอีกหนึ่งฤดูกาลจนจบสัญญา
สมมติโดโดโทรมาหรือให้ให้นายหน้าอย่างเมเดสโทรเข้าไปผมขอย้ายไม่ขายไม่ขายเขาจะตอบสั้นๆไม่
เออ
มัน
ขายไม่ขาย
ไม่ขาย
มันเหมือนกับว่าแมนยูจะใช้คำว่า
อืม
ค่าเสียโอกาสในการต่อรองกับโรนัลโดคือถ้าแจ้งให้เร็วกว่านี้ตอนนั้นแมนยูอาจจะไปแย่งดาร์วินนูนเยสกับลิเวอร์พูล
อืม ครับ
อืม
ถูกไหมครับแต่พอแจ้งแจ้งหลังจากที่ตลาดมันเปิดไปสักพักนึงเนี่ยแมนยูไม่เหลือโอกาสในการไปคว้าตัวที่เขาอยากได้ในตอนแรกนี่คือจุดที่แมนยูหวังจะใช้แล้ว
อืม
อืม
ก็เหมือนที่บอกไปสัญญามันยังเหลืออยู่ไง
ใช่ครับผมอ่ะนี่คือมุมของแมนยูที่มีรายงานออกมาล่าสุด
ใช่
แล้วก็ดูยังเป็นทีมที่น่าจะได้ใช้งานโดต่อไปในฤดูกาลหน้า
นะ
อืม
นะครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นโลกของฟุตบอล ผมว่าพอโรนัลโดใจหนึ่งเขาอยากย้ายอ่ะมันก็ไปปิดมุมที่จะจะแบบว่าจะอยู่ต่อ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้หรอกมันก็ยังมี
ไม่ได้
ใช่
มุมที่เขามีโอกาสย้ายออกอยู่ ซึ่งเราจะลองไปพูดถึงทีละทีมแล้วกันว่าความเหมาะสมหรือว่าโอกาสเป็นยังไงบ้าง เราเริ่มที่บาเยิร์นนะครับ
อือฮึ
บาเยิร์นเนี่ยจริงๆมีข่าวแล้วด้วยเหมือนกันนะว่าโรนัลโดให้เอเย่นอย่างจอร์จเมนเดสไปคุยกับทางตัวแทนของผู้บริหารทางฝั่งนู้นบ้างแล้ว
อืม
คุยบ้างแล้ว แล้วการคุยในเบื้องต้นเนี่ยเหมือนกับจะเป็นเชิงปฏิเสธมาจากทางฝั่งบาเยิร์นที่ว่าเออเรื่องของอายุเรื่องของค่าเหนื่อยที่ที่ดูจะแบบไม่เหมาะสมกับโครงสร้างของทางฝั่งบาเยิร์นด้วย
ครับ
อย่างไรก็ตามสถานการณ์ตรงนี้เราก็ปิดโอกาสไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกเพราะขนาดร้านพนันถูกกฎหมายของอังกฤษเนี่ยยังยกให้เป็นเต็งหนึ่งเนี่ยแสดงว่ามันมีมุมอยู่ อย่างเช่นโรมาโน่ก็บอกนะครับว่าถ้าเกิดว่าเลวานย้ายไปบาร์ซ่าเมื่อไหร่สมมติการการย้ายทีมของเลวานจบ ตอนนั้นบาเยิร์นต้องการหาตัวแทนเนี่ยเดี๋ยวเรามารอดูสถานการณ์อาจจะพลิกแพลงก็ได้
อืม
บาเยิร์นอาจจะกลับมาหาโรนัลโดอีกทีหนึ่งก็ได้นะซึ่งถ้าเป็นในมุมนี้เนี่ยเราต้องรอดูเหมือนกันครับมันมันมีมุมเหมาะสมนะเรามองว่าถ้าเสียยอดดาวยิงอย่างเลวานการซื้อโรนัลโดมาแทนในเรื่องของความเป็นยอดดาวยิงเหมือนกันมันก็มีความที่เหมาะสมเหมือนกัน
แล้วโรมาโน่เขาบอกว่าไอ้ข้อมูลที่บาเยิร์นยังไม่สนใจตอนนี้มันคือเมื่อ เจ็ด วันที่แล้ว
ครับ
ใช่
ก็คือจอร์จเมนเดสไปถามฮาซันซาลิฮามิซิด
อืม
ผู้บริหารของบาเยิร์นตอนนั้นไม่สนใจ
อ่า อ่า
แต่โรมาโน่บอกว่าถ้าเลวานย้ายทุกอย่างเปลี่ยนได้
นั่นน่ะเนี่ย
เปลี่ยนได้ แต่แต่เราเห็นรายงานล่าสุดของคริสเตียนฟอลเนาะที่เขาบอกว่าข่าวลือกับบาเยิร์นยังเป็นเรื่องที่
อืม
not true ยังไม่จริงอยู่นะครับณปัจจุบันนะตอนนี้นะ
อ่า
แต่อนาคตอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดเลวานไปสักคนเนี่ย <laughs> โอกาสมันจะมีเพิ่มเปอร์เซ็นต์มากขึ้นเยอะก็ได้
เหมือนอย่างกรณีของมาเน่อ่ะคือไอ้วันแรกที่ข่าวมาเน่กับบาเยิร์นหลุดมาเลยคริสเตียนฟอล not true
อ่า
พอมาอีกวันหนึ่งเขากลับมากลับมา true แล้วบอกว่าจริงนั่นแปลว่าสายข่าวเขาอาจจะวันแรกอะปฏิเสธเขาเขา
มันพลิกได้
no จริงแต่วันที่สองมันอาจจะพลิกแพลงได้
มันมันอาจจะ not true ตอนนี้ไง
ใช่
แต่ถ้าเลวานย้ายมันก็เกมเปลี่ยนกันได้เหมือนกันนะ
เออ
ใช่ครับ
ถูกไหม
นะดังนั้นโอกาสยังมีอยู่นะผมว่าก็ไม่แปลกที่จะเป็นเต็งหนึ่ง
อืม
ใช่นะครับ
ครับ
ทีมต่อมาที่สื่อพูดถึงก็คือเชลซีนะครับ เชลซีเนี่ยเดวิดออนสตีนจาก The Athletic ยู เค รายงานไปตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วครับว่า ท็อดโบลี่เจ้าของเชลซีไปคุยกับจอร์จเมนเดส เอเย่นของพวกเขานะครับ แล้วก็มีการสอบถามอนาคตของโรนัลโดด้วย ซึ่ง
อืม
ในแง่ของการได้ไปเล่น ยู ซี แอล นะครับ สื่อเขาก็บอกว่าตรงนี้ก็ดูดึงดูดใจไม่น้อยเหมือนกัน
อืม
เชลซีนี่เพิ่งเสียโรเมลูลูกากูให้กับทางอินเตอร์มิลานแบบยืมตัว แล้วก็กำลังขาดกองหน้าระดับท็อปอยู่ การซื้อโรนัลโดก็อาจจะเป็นทางเลือกที่น่าสนใจ เพราะสิ่งที่โดมอบให้ได้คือการยิงประตูที่เยอะแน่นอนครับแล้วก็ค่าตัวค่าเหนื่อยเนี่ยเชลซีอาจจะสู้ไหวนะครับ
อืม
ตรงค่าตัวเนี่ยคิดว่าแมนยูซื้อมาประมาณ สิบห้า ล้านนะครับ ถ้าขายเนี่ยแมนยูก็คงอาจจะไม่ได้โก่งเวอร์ระดับ สามสิบ สิบสี่สิบ ล้านด้วยด้วยอายุของโรนัล
อาจ
เอาเท่า
โด
จะราคาประมาณเดิมด้วยแหละ
ทุน อ่า
ใช่นะครับไอ้ที่ต้องไปลุ้นคือคือค่าเหนื่อยนะครับเพราะว่าโดเนี่ยรับสัปดาห์ละ
อืม ใช่
ห้าแสน เชลซีเนี่ยเพิ่งเคลียร์ลูกากูไปลูกากูก่อนหน้านี้เป็นคนที่รับแพงสุดสามแสนสองหมื่นห้าพัน
ครับ
ปอนด์ต่อสัปดาห์
อืมอ่า
ตอนนี้เป็นเอ็นโกโลกองเต้ สองแสนเก้าหมื่น ถ้ากล้าให้ rate เดิมที่รับกับแมนยูเนี่ยมันจะมากกว่ากองเต้เกือบสองเท่าก็ไม่รู้ว่าเชลซีจะยังไง
อืม เป็นไปได้ไหมใส่เสื้อสีนี้
อืมถ้าถามผมผมว่าเชลซีก็อาจจะอาจจะสนใจแบบเหล่ๆบ้างแหละแต่ผมคิดว่าโอกาสยากด้วยสองเหตุผล เหตุผลแรกฟาบริซิโอโรมาโนพูดใน YouTube บอกว่าเชลซีก็สนใจแต่ตอนนี้งานของเชลซีมันไปวุ่นกับงานด่วนอื่นๆมากกว่า
อืม
กองหลังเดลิกตัวรุกอยากได้สเตอร์ลิงพวกนี้เหมือนเชลซียังเขาใช้คำว่ายัง
ยังไม่ได้เลย
busy อยู่ยังไม่ว่าง
อ่า
กับการจะไม่ไล่ล่าโรนัลโดและอีกเหตุผลหนึ่งที่ผมมองเอาไว้ก็คือ โอเคแหละวงการฟุตบอลทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้แต่ ถามใจลึกๆผมว่าถ้าโดเลือกได้โดก็คงไม่อยากทำร้ายจิตใจแฟนแมนยูอ่ะ
ไปต่างแดน
เออถ้าเลือกได้เขาก็คงอยากไปต่างแดนมากกว่าคือถามว่ามันมีโอกาสไหมที่จะเห็นโดกับทีมอื่นนอกจากแมนยูมันก็มีด้วยคำพูดเดิมโลกฟุตบอล
มี
แต่ถ้าให้เราวิเคราะห์และตีเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมยังรู้สึกว่ามีโอกาสเป็นต่างแดนมากกว่าอยู่อังกฤษต่อ
อืม
อืม
ถ้าย้ายนะ
แต่ถ้าจะเป็นอังกฤษเหมือนมองไม่เห็นทีมอื่นเลย
อืม
นอกจากเชลซีสมมุติเลย
ไม่เห็น
อือฮึ
ใช่ไหมเพราะว่าแมนซิตี้เพิ่งซื้อ
ฮาแลนด์
ฮาแลนด์ลิเวอร์พูลนูนเยสแต่ลิเวอร์พูลยิ่งยากเข้าไปใหญ่
ตัดไปก่อน
สเปอร์ก็มีเคนมีริชาร์ลิซอนอาร์เซนอลเพิ่งได้เชซุส
อืม
มันเหมือนเหลือเชลซีอะถ้าเกิดว่าจะเป็นอังกฤษจริงๆเนาะ
ใช่
ถ้าได้ก็เอาแต่ แต่ผมว่ายากผมว่าโอกาสกับเชลซีสิบเปอร์เซ็นต์
อือหือ
อืมเข้าใจอ่ะและนี่คือในมุมของกูรูเชลซีนะฮะก็ว่ามาแล้วแต่เห็นภาพนี้ก็
อืม
เสียวสันหลังเหมือนกันนะไปใส่เสื้อสีน้ำเงิน
ผม ผมเห็นผมเห็นประจำเลยเสื้อตัวเนี้ย
อ๋อ
ในเกม คนคนมันจะซื้อตัวไง
อ๋อ
อ่า
ตัวเมตา
เออตัวเมตา
นะฮะอ่ะมาดูอีกทีมหนึ่งครับก็คือทางด้านของปารีสแซงต์แชร์กแมงนั่นเองถ้าพูดถึงเรื่องเงินนี่ทีมนี้น่าจะเป็นทีมที่มีเจ้าของรวยสุดใน list ของเรา
อืม
นะครับก็เป็นหนึ่งในทีมที่น่าจะมีเงินทุนพร้อมนะฮะจ่ายค่าเหนื่อยโรนัลโดได้สบายๆแน่ๆแต่คำถามคือเปเชจะอยากได้โรนัลโดอีกคนหนึ่งจริงๆหรือเปล่าที่ไปเล่นร่วมกับสามคนนี้ถ้า
ครับ
อืม
ไปจริงนี่ all star นะ โคตร all star นะครับเพราะว่ามีทั้งเอ็มบัปเป้อันนี้เพิ่งต่อสัญญาเพิ่มค่าเหนื่อยไป
<laughs> เหมือนเกมอะถ้าไปอะ
เวอร์เกินนะฮะหนึ่งล้านยูโรต่อ
ต่อสัปดาห์
สัปดาห์ใช่ไหม
ประมาณเกือบเกือบล้านยูโรเลย
โอ้โหโหดมาก
ที่ที่เคยเป็นข่าวนะที่เอ็มบัปเป้ได้
ใช่แล้วก็มีเมสซี่นะครับที่เพิ่งเซ็นเข้ามาปีที่แล้วก็เป็นสตาร์ประจำทีมอีกคนหนึ่งแล้วก็ทางด้านของเนย์มาร์ หรือว่า จะเป็นการปล่อยเนย์มาร์ไหมถ้าเกิดดูตามกระแสล่าสุดเออปล่อยเนย์มาร์เอาโดเข้ามาเปลี่ยนระบบใหม่ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ
มันมีข่าวอยู่
ขณะที่ตัวโรนัลโดเองก็การจะย้ายไปเปแอสเชเนี่ยดูจะไม่น่าดึงดูดเขาเท่าไหร่เพราะว่าที่นั่นมีซูเปอร์สตาร์หลายคนอยู่แล้วซึ่งมันก็ผิดธรรมชาติที่โรนัลโดเนี่ยไปแล้วก็อาจจะไม่ใช่เบอร์หนึ่งนะคุณไปแล้วคุณต้องไปอยู่ในรัศมีของอีกสามคนด้วยอายุที่คุณก็ค่อนข้างมากกว่าเพื่อนเนี่ย
อืม
มันอาจจะไม่ตรงกับโจทย์ของเขาก็ได้
อืม
ผมใช้คำว่า เปแอสเช น่าจะเป็นทีมที่ ถ้าโดจะย้ายคนอยากเห็นไปทีมนี้มากที่สุด
อืม
เพราะคนอยากเห็นโดกับเมสซี่เล่นด้วยกัน
ออสตาร์
นะแต่ถ้าดูจากข้อมูลของสื่อคุณภาพอย่างโรมาโน่บอกเลยว่า โดไม่อยู่ในแผนของเปแอสเช
อืม
ครับ
นะครับก็คือตอนนี้เขาบอกว่าตอนนี้คือแบบว่าโอเคพวกเขามีเมสซี่มีเนย์มาร์มีเอ็มบัปเป้แต่เมื่อเอ็มบัปเป้ต่อสัญญาไปเขาบอกว่าตอนนี้ เอสของทีมจริงๆอะนะที่ทางผู้บริหาร เปแอสเชมองก็คือเป็นเอ็มบัปเป้
ครับ
แล้วจริงๆเมสซี่เขาก็เป็นโค้ช world class อยู่กับทีมอีกคนนึงอะเขาก็เลยมองว่าถ้าไปเอาโดมาอีกคนนึงเนี่ยมันจะเหมือนกับว่าอ้าวตกลงไอสิ่งที่รับปากกับพวกนักตงนักเตะเอาไว้ว่าเฮ้ยเอสจะให้เป็นคนนู้นเป็นคนนี้เป็นตัวหลักของทีมเนี่ย
อืม
มันจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าเพราะฉะนั้นกับเปแอสเชเนี่ยเรื่องการงงการเงินไม่มีปัญหาแต่โอกาสยังค่อนข้างยาก
ใช่ อืมแล้วผมมองไปที่เรื่องของระบบการเล่นด้วยคือถ้าได้โรนัลโดไปอ่ะมันต้องนั่งมาคิดใหม่เลยว่า
ครับ
ปกติระบบฟุตบอลปัจจุบันส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเล่นหน้าคู่อ่ะแต่ถ้า
อือฮึ
โดไปเนี่ยมันอาจจะต้องมีหน้าคู่หรือเปล่าเพราะว่าอย่างเอ็มบัปเป้ให้ไปฉีกริมเส้นก็ได้นะแต่ผมว่า
เสียของไหม
เออก็เสียของป่ะช่วงหลังก็เหมือนจะ
ยิงเยอะ
ชอบเล่นกองหน้าด้วยนะ
ใช่ครับ
ผมว่า
อืม
ถ้าจะเล่นด้วยกันก็ต้องเมสซี่เป็นหน้าต่ำ
เออ
แล้วโดกับเอ็มบัปเป้เป็นหน้าคู่
อืม
สามสี่หนึ่งสองหรือสี่สามหนึ่งสองแบบเนี้ย
อ่ะหรือเอ็มบัปเป้ก็ต้องฉีกไปปีกอ่ะ
อ่า
ถ้าแบบจะพอเล่นสี่สามสามได้แต่มันก็
แต่เนย์มาร์หายไป
นั่นน่ะดิ เออ
โจทย์เยอะ
ซึ่งเนย์มาร์เป็นคนที่มีโอกาสย้ายสุด
มัน
ครับ
ในแก๊งเอ็มบัปเป้เมสซี่เนย์มาร์
แต่ก็นะ กับเปแอสเชที่เราก็ประมาทอะไรไม่ได้จริงๆอ่ะ
อืม
คือคือเราเราวิเคราะห์กันตรงนี้มันโอกาสเกิดขึ้นอาจจะยากแต่ถ้าเขาจะเอาจริงๆผมว่าไม่ใช่ปัญหาเลย
ใช่ เขาเก็บเงินเก็บโควต้าซื้อซาร่าปีหน้าเปล่าเนี่ย
ฮะ เอาถ้ามีตังค์ก็มาเขาบอก
เออ
ต่อสัญญาแล้ว
มีเขาบอกกูมี เอ้ยแต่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 อย่างน้อยการที่ลิเวอร์พูลต่อสัญญาซาร่าได้สามปีอ่ะมันก็ค่อนข้างมันเหมือนการแบบทำให้การซื้อยากขึ้นอ่ะ
<laughs> ไอมีกูอยู่แล้ว อ่าเข้าใจ
ฝั่งฝั่งเปแอสเชจะมาแท็บอะไรเงี้ยก็ยากขึ้นอย่างน้อยต้องจ่ายเงินแพงหน่อยอ่ะ
อืมอืม
ครับ
ครับ
อืม
อ่ะ
อ่ะอีกทีมหนึ่งที่อยู่ใน list ที่เป็นตัวเต็งเท่าๆกับเปแอสเชเลยคือเรอัลมาดริดบ้านหลังเก่าอีกหลังหนึ่งของทางโรนัลโดเหมือนกันนะครับก็เรื่องเงินก็พอมีจ่ายแหละดูทรงแล้วนะครับมาดริดค่านงค่าเหนื่อยอย่างเช่นการเพิ่งเซ็นสัญญานักตรงนักเตะไปเนี่ยเขาก็จ่ายยังแพงอยู่แล้วนะครับแต่ เรามองไปที่ว่าความสำคัญของในทีมเปแอสเชตอนนี้ อันดับหนึ่งมันเออของของมาดริดเนี่ย
ของมาดริด
อืม
อันดับหนึ่งคือคาริมเบนเซม่า
อือฮึ
ดังนั้นการซื้อโด้กลับไปเนี่ย อาจจะทำให้เบนเซม่าไม่พอใจหรือเปล่านี่คือนี่คือการบ้านชิ้นโตของของเปเรสเลยถ้าเกิดจะซื้อจริงๆนะ
อืมอืม
ครับ
อันนี้ก็เลยสื่อก็เลยมองว่าค่อนข้างยากเหมือนกัน อืม
อืม
ระบบก็จะ
เออระบบสี่สามสามด้วยคือจะฉีกใครไปเล่นริมเส้นคนหนึงก็ดูจะไปทอนศักยภาพอ่ะ
กระทบอีก ครับ
เอาเบนเซม่าออกฉีกออกไปเอาโดฉีกออกไปก็ดู
คือผมว่าเบนเซม่าไม่ได้มีปัญหาครับถ้าเกิดโดจะกลับเพราะว่าเบนเซม่ากับโดความสัมพันธ์ดี
ไม่เต็มศักยภาพ อืม
อืม
แต่ปัญหาคือแท็กติกที่อันเช่จะใช้เพราะโดสมัยอยู่มาดริดเขาเล่นเป็นปีกซ้าย
นั่นแหละ อ่า
แล้วก็เบนเซม่าตรงกลางปีกขวาก็เดี๋ยวเบลบ้างเป็นอิสโก้พวกนี้บ้างแต่โดเวอร์ชันตอนนี้มันเป็นโดเวอร์ชัน number nine
ครับ
ซึ่งมันทับกับเบนเซม่าพอดี ส่วนปีกซ้ายที่เขาเคยเล่นก็มีวินิซิอุสจูเนียร์อยู่อะ
ใช่
ก็เลยมองว่ามาดริดผมไม่ตั้งข้อสงสัยเรื่องความสัมพันธ์เรื่องเงิน ผมตั้งข้อสงสัยเรื่อง
ตำแหน่ง
ตำแหน่งมากกว่า
ใช่เห็นด้วย
อืม
อืม
นะอันนี้ก็จะยากในมุมนี้
มันจะ มันจะวุ่นเกินไปถ้าเกิดเอามาสักคนหนึ่ง
ใช่ทีนี้ครับอ่ะเรามาคุยกันเพิ่มเติมหน่อย
นะครับ
พวกทีมทีมอื่น ๆ ที่มีข่าวนะ
อืม
อย่างโรม่า ลิสบอนอินเตอร์
อืม
นาโปลี พวกเนี้ย คิดว่ามีโอกาสมากน้อยขนาดไหน แล้วก็คิดว่าอาจให้เคาะกันมาคนละทีมแล้วกัน ถ้าเกิดย้ายขึ้นมา ถ้าย้ายนะ
ถ้าย้าย
คิดว่าไปทีมไหน
เอาเอาไอ้พวกที่มีข่าวพวกนี้ก่อนโรม่าลิสบอนอินเตอร์นาโปลีเนี่ย ทุกทีมผมไม่เห็นทีมไหนที่จะมีกำลังทรัพย์จ่าย
จริง
ซื้อโรนัลโดได้เลยเอาแค่ค่าตัวเนี่ยอย่างโรม่าเนี่ยขนาด
จริง
จะซื้อกรานิตชาก้าเนี่ยยังไม่มีตังค์ซื้อเลย
โรม่า เหมือนไม่ติด top four ด้วยนี่ ใช่ไหมใช่ไหมครับ
เออ
อินเตอร์มิลานเนี่ย
ใช่
ลูกากูกว่าจะดีลกับเชลซีลดแล้วลดอีก
เออ
นาโปลีโอเค อาจจะได้เล่น ยู ซี แอล แต่ว่านาโปลีก็ไม่ใช่ทีมที่แบบกำลังทรัพย์ใหญ่โตขนาดนั้นนะ
อืมลิสบอนเนี่ยโอ้โหมันน่าจะเป็น choice สุดท้ายนะไม่น่าจะใช้
ทีมเก่า
choice แรกๆที่โรนัลโดยังมีความทะเยอทะยานอยู่อะ
ใช่คือถ้าเกิดเขาจะอ้างเรื่องของความทะเยอทะยานในการคว้าแชมป์ระดับสูงเนี่ยลิสบอนก็อาจจะดูเป็นปลายแถวนะในเรื่องของยูฟ่าแชมเปี้ยน
จริง
จริงจริงจริง
ส์ลีกเพราะฉะนั้นอาจจะไม่ตอบโจทย์
ดังนั้นพวกนี้อาจจะตัดไปได้ก่อนทีนี้คำถามที่โบ๊ทถามเมื่อสักครู่นี้แล้วเราพูดกันหน่อยก็คือคิดว่าถ้าสมมติไม่อยู่แมนยูต่อแมนยูเนี่ยโอกาสอยู่ต่อน่าจะเยอะกว่าแต่ถ้าไปอ่ะคิดว่าทีมไหน
ผมว่าบาเยิร์น
อ่า
ผมแสดงความเห็นไปแล้ว รู้สึกว่ามัน มันเป็นเป็นตัวแทนที่ perfect ซึ่งกันและกันอะ
อืม
เลวานไปโดมา ส่วนมาเน่โอเคกับลิเวอร์พูลพักหลังเล่นเป็นกองหน้า แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขากลับไปเป็นปีกไม่ได้นี่
อืม
ถูกไหม
จริง
อืม
ผมก็เลยมองบาเยิร์นด้วยเหตุผลหลักๆ ก็คือตัวแทนเลวาน และ จะเป็นการย้ายที่ไม่ทำร้ายจิตใจแฟนบอลมากเกินไป
เป็น choice ที่ดีใช่ไหม
อืม
คือจริงๆเนี่ย ผมก็ ผมก็อยากตอบบาเยิร์นนะรู้สึกว่าบาเยิร์นมันมีมันมีบางอย่างที่เป็นไปได้กับกับโรนัลโดอะนะแต่แต่ถ้าตอบเอาแบบ
ครับ
อาจจะ เพ้อนิดๆผมมองไปที่ เป เอส เช นะ อาจจะแบบมีอะไรที่เราแบบคิดไม่ถึงอะ
อ่าฮะ
เป เอส เช ทำอะไรบางอย่างแบบการตลาดพุ่งพรวดอะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นไปได้
อืมอ่ะผมผมเดาแบบว่า ทั้งทั้งที่รู้นะว่าโอกาสเกิดขึ้นยากแต่ผมแอบแอบเชียร์แล้วกัน
ไอ้ไอ้ตอนฉีกสัญญาเนย์มาร์เราก็ไม่คิด
อยากเห็น นะ เออ
ใครจะไปคิดอ่ะร้อยเก้าสิบแปดล้านปอนด์มันจ่าย
ใช่
นั่นเลย อ่ะ
เอ่อส่วนส่วนตัวผม ยังมองคล้ายปีเตอร์โบ๊ทผมว่าบาเยิร์นถ้าจะย้ายนะ
อืม
คือ air quote ไว้ว่าถ้าจะย้ายเนี่ยผมว่าบาเยิร์นยังดูมีโอกาสที่สุดก็เป็นอีกลีกหนึ่งที่เขายังไม่เคยไปลิ้มรส ในการไปเป็นนักเตะมาก่อนแล้วก็อีกอย่างคือบาเยิร์นก็น่าจะมีความทะเยอทะยานมากพอในการเป็นแชมป์ในการเอาตัวแทนของเลวานไปทดแทนที่
อืม
ส่วนเชลซีหรือว่าทีมอื่นผมก็ยังมองยากอยู่แต่ถ้าเกิดถามใจผมจริงๆนะในแฟนในความเป็นแฟนแมนยูผมก็เชื่อว่าเขายังจะน่าจะยังอยู่ต่อ ไม่ใช่แค่คิดไปเองก็ดูตามทิศทางข่าวต่างๆผมว่าโรนัลโดพยายามอย่างมากในการกดดันบอร์ดให้ให้เดินดีลหรือว่าให้อะไรต่างๆให้ทีมมันดูมีความมุ่งมั่นมากขึ้นในการคว้าแชมป์อ่ะแต่ตอนนี้มันไม่ขยับไงเดยองยังไม่มาเอมาลาเซียก็รอจะเปิดตัววันนี้อะไรก็ตามเนี่ยก็กดดันบอร์ดได้สักผมว่าระยะใหญ่ๆเพราะตอนนี้เริ่มมีข่าวมาเรื่อยๆแล้วจะไปเอาลิซานโดมาร์ติเนสแล้วมาเลเซียจะเปิดตัวแล้วนะเดยองก็กำลังจะจบอะไรอย่างเงี้ยก็ในมุมมองลึกๆคิดบอกว่านั้น
อ่า เอาใจพี่โด้หน่อย
เออแต่ก็อะอะไรเกิดขึ้นได้นี่ผมพูดย้ำเรื่องนี้ไปหลายรอบมากโลกฟุตบอลนะ
จริงครับ
อืม
ครับ
นี่คือบทวิเคราะห์ที่เรานำมาฝากกันนะครับก่อนจากไปขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอีกครั้งครับเริ่มจากน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างนั่นเองครับ
คอบอลคอช้างคอเดียวกันนะครับฝากเอาไว้ด้วยแล้วก็ทางของธนาคารกสิกรไทยหรือว่า
ครับผม
K-Bank นะครับที่มาพร้อมกับบริการบนมือถือ K Plus นั่นเองอย่าลืมโหลดมาใช้งานกันนะครับ
อืมนะครับวันนี้เราจะให้โค้ชแอคพูดสโลแกนปิดครับ
ครับ จัดเต็มโลกลูกหนัง
เฮ้ยผิดรายการ
เดี๋ยวเดี๋ยวนั้น half time นั้น
ฮะ
half time
ดีนะเบรกทัน
เข้มข้นทุกบทวิเคราะห์ เพราะฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนามใช่ป่าวะ
ขาดไปคำหนึ่ง
เฮ้ยไม่ให้เตรียมตัวก่อนนะ
อ่ะ ผมให้ก็ได้อ่ะอ่ะเข้มข้นทุกบทวิเคราะห์เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนาม
เออ
โอเค
เฮ้ยก็ถูกนี่
ใกล้เคียง
อ่าขาดไปคำหนึ่งของคนตะกี้เราไปย้อนดูว่าคันไหนนะ
ขาดเกม
อ๋อเกมเหรอ
ใช่ใช่อ่านี่คือทั้งหมดของเจาะประเด็นวันนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับช่วงนี้เราสามคนและทีมงานขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง สนับสนุนโดย ธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ